สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในเรื่องของผิวใต้วงแขนนะคะว่าจากที่แต่ก่อนเนี่ยเต่าดำมากเวลาไปทำงานเนี่ยโคตรอายเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กล้าขึ้นมาแล้ว เวลาที่จะใส่เกราะอกใส่สายเดี่ยวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะที่ช่วยให้จักแร้ของเบียร์ดีขึ้นนะคะ นี่ มองเห็นไหม ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่ารักแร้ขาวจั๊ว รักแร้ขาวจั๊วนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของกลิ่นกายได้ด้วย แล้วก็นอกจากจะมีช่วยเรื่องของกลิ่นกายแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้จักแร้ของเราขาวเนียนอีกด้วยนะคะ ลดพวกตุ่มหนังไก่ เพราะว่าเบียร์เป็นคนที่แบบมีปัญหาหนังไก่มาก เวลาเพื่อนเจอหน้าเพื่อนบอก เฮ้ย กูอยากกินส้มตำไก่ย่างว่ะ ทำไมวะ กูจะได้กินกับหนังไก่มึงไงนะคะ โคตรเกลียดเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากที่จะให้ตุ่มหนังไก่ลดลง มีปัญหาผิวจักแร้ที่คล้ำดำนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้เป็นอย่างดี ทาประจำก่อนนอนนะคะ แต่วันนี้เนื่องจากว่าเบียร์อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่าเบียร์ทาจริงๆนะคะ จะมาทาให้ดูนะคะว่าทา ยังไงบ้างนะคะ ก็เอาเนื้อครีมมา ก็ทาไปเลย คือแต่ก่อนดำมากกว่านี้อีกนะ อันนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เวลาเบียร์ทาเบียร์ทาตรงกลางด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาหนีบมันจะดำ แล้วเราก็ทิ้งไปเลยค่ะ เท่านี้แหละนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ไปหาซื้อกันดูนะคะ กับรักแร้ขาวจั๊วะ รับรองว่ารักแร้เพื่อนๆจะขาวจั๊วะแน่นอน เพราะว่าขนาดเบียร์ดำอ่ะ มันยังดีขึ้นเลย คือนี่แบบมันก็ดีมากขึ้นแล้วนะ คือปกติดำกว่านี้ด้วยนะคะ อันนี้ ดีขึ้นเยอะแล้วก็กล้าที่จะโชว์แล้ว ใครที่อยากจะกล้าโชว์บ้างก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ขอตัวไปถ่ายอีกข้างหนึ่งให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะ